สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ในช่องของฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้นกก็สิมาเว้าประสบการณ์ที่นกเจอกับเจ้าของที่เจอคนไทย เพิ่นทักนกว่า เพิ่นถามนกว่านกไปเฮ็ดงานพัทยามาติ จั่งค่อยได้ผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นกก็จะพูดถึงว่าบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานพัทยาหรือว่าไปเฮ็ดงานที่มีหม่องฝรั่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้มันมีเว็บเดทหลายๆเว็บที่เราสามารถเข้าไปหาได้ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนที่สิเข้าไปเจอเนื้อคู่หรือบ่เจอ มันก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนที่แบบว่าเป็นคู่กันหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ การมาใช้ชีวิตต่างประเทศ พูดถึงว่าผู้ใดเขาก็อยากมานะคะ ถึงว่าสิบ่พ้อฝรั่งรวย แต่ก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปบ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็ฝันใฝ่ที่สิอยากมากัน มันบ่แม่นว่าแต่ว่าอยากได้ผัวฝรั่ง จับฝรั่งเพื่อเงิน มันก็มีส่วนเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็หลายๆอย่าง มันก็ขึ้นชื่อว่าได้ผัวฝรั่ง ถึงบ่ได้รวย แต่ก็ชีวิตครอบครัวก็น่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ที่เห็นมานะ แต่สำหรับนกก็โอเคอยู่ที่เข้ามาในครอบครัวที่อบอุ่นแหน่ ครอบครัวแฟนเพิ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่เข้ามา นกไปซื้อของอยู่ พ่อใหญ่ไปเยี่ยมเนาะ อยู่เมืองไทยแล้ว มีคนไทยเพิ่นถามต่อหน้าเลยแหละ เพิ่นถามว่า ไปเฮ็ดงานพัทยา เฮ็ดงานอิหยังจั่งค่อยได้ผัวฝรั่งมา เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ก็บอกเพิ่นว่า เอ้า เจ้าคือมองคนมองแบบนั้น เป็นหยังค่อยมองว่าผู้หญิงไทยได้ผัวฝรั่งต้องเป็นเฮ็ดงานในบาร์ เป็นหยังค่อยมองว่าเป็นผู้หญิงในบาร์ <laughs> บ่เข้าใจคือกัน บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดในบาร์ดอก ก็บ่เคยเห็นฝรั่งด้วยซ้ำไป แต่เราก็ย่างในเว็บเดทนี่ เราก็สามารถหาได้ทุกมื้อ มันมีช่องทางหลายช่องทางที่ให้เราได้เรียนรู้และศึกษาเพื่อที่จะหาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหลายๆ มันก็สิย้อนแสงแหน่ เพราะว่ามันแดดทั้งโรงเรียนดอกไม้พ่อใหญ่ นกมักมาอ่านหนังสืออยู่นี่เนาะ <laughs> ข้างในมันมืดโพด สายตาบ่ค่อยดี เฒ่าแล้วเนาะ สายตาบ่ค่อยดี แล้วก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานพัทยาดอก แต่นกยังบ่เคยเข้าพัทยาเลย นกย่างเว็บเดทนกก็พ้อพ่อใหญ่ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของวาสนาของแต่ละคนที่สิพบปะแบบใดเนาะค่ะเนาะ การมาใช้ชีวิตต่างประเทศในเมืองกับ บ้านชนบทก็สิแตกต่างกัน ชีวิตก็สิแตกต่างกันแน่นะ บ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะ คือสวีเดนน่ะ ภาคเหนือกับภาคใต้ภูมิอากาศก็แตกต่างกัน อากาศสิคือกันอยู่ แต่ว่าหมายถึงว่าภาคใต้ก็สิหิมะบ่ค่อยหลายประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่พ่อใหญ่พาไปเที่ยว หิมะทางภาคใต้มันสิบ่หลายปานใด อย่างหนาอย่างมากสุดมีก็สิอยู่ประมาณ พ่อใหญ่เลาก็ว่าอยู่มากสุดก็อยู่ประมาณ 30 เซนแค่นี้เนาะ มันบ่ถึง ภาคเหนือบางหม่องก็อยู่ประมาณเกือบ 2 เมตรก็มี เมตรครึ่งก็มีจั่งซี้นะ มันหลาย บัดทีนี้ตอนเลาพาไปเที่ยวภาคเหนือเนาะ สงสัยอยู่ว่าเป็นหยังเขาค่อยสร้างบ้านเทิงก้อนหิน เทิงภูเขา เทิงหม่องเรียบๆบ่สร้าง เป็นหยังค่อยไปสร้างหม่องชันๆจั่งซี้นะ สงสัย บัดพอช่วงหิมะได้ไปสัมผัสเราก็เลยรู้ว่า เออ มันเป็นแบบนี้เอง เพราะว่าทางภาคเหนือหิมะมันหลาย แล้วก็ความหนาวมันก็หลายกว่าทางภาคใต้นะคะ มันก็สิแตกต่างกันหลายเติบอยู่ ภาคเหนือกับภาคใต้ของสวีเดน แล้วก็หิมะทางภาคใต้ก็บ่ค่อยหลายปานทางภาคเหนือ แล้วก็ที่สำคัญละลายไวกว่า แล้วก็หน้าร้อนจะหลาย มีหลายกว่าภาคเหนือนะคะ มันก็เป็นอิหยังที่ได้ไปสัมผัสหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่พ่อใหญ่พาไปสัมผัส แล้วก็ให้ไปเห็นหลายๆ อย่าง ฝากถึงผู้ใดอยากเดินสายฝอนะคะ บ่จำเป็นต้องได้ภาษาคือนกนี่ ถ้ามีโอกาสเนื้อคู่อยู่หม่องใด จักมื้อหนึ่งน่าสิพ้อ บ่ช้าก็เร็ว แต่สำหรับนกโชคดีแน่ นกเข้าไปเว็บเดทแค่ 3 มื้อแค่นั้นเอง นกก็เจอพ่อใหญ่แล้ว เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ นกมาเว้าเรื่องสาระ <laughs> สาระแบบว่าบ่มีสาระปานใด เว้านัวหัวม่วนกันไปแต่ละมื้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย